สวัสดีครับผมบอยรีวิวของครับ วันนี้เราจะมารีวิว Osmo Mobile ไม้เซลฟี่ซีรีส์เจ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เขาออกมาด้วยกัน สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ในตัว เจ็ด ซีรีส์นะครับ คือตัว Osmo Mobile เจ็ด พี กับ Osmo Mobile เจ็ด นะครับผม ถือว่าเป็นไม้กันสั่นที่ดีที่สุดในตลาดแล้วก็ว่าได้นะตอนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับสาย creator ที่ใช้กล้องมือถือในการถ่ายทำแล้วไม่มีผู้ช่วยตากล้อง หรือว่าไม่มีตากล้องส่วนตัวจะช่วยทำให้การทำงานของเรานั้นง่ายขึ้นแบบง่ายมากๆ แล้วภาพที่ออกมายังดู professional ด้วยครับ ในตัวที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นซีรีส์ เจ็ด พี นะครับ ดูดุดันเข้มดูดีมาก แล้วที่สำคัญคือน้ำหนักเบา พับเก็บง่าย ขนาดเล็ก แบบนี้ประมาณนี้คือน่าจะใส่กระเป๋ากางเกงได้เลย ผมลองนี้ ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยครับ แล้วเวลาเปิดเอามาใช้งานนะครับ คือง่ายมากครับ เปิดมาปึ๊บ แค่นี้ ในรุ่นนี้นะครับซีรีส์เจ็ด ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ เป็น built-in tripod ด้วยนะครับ เราไม่ต้องไปหมุนไปใส่อะไรให้ยุ่งยาก tripod ไม่หายนะครับ เป็น built-in tripod แบบนี้เลยนะครับ แล้วตัวขาตัวนี้เราสามารถที่จะยืดออกได้ เป็นไม้เซลฟี่แบบนี้แอบโหนี่ฮะ สามารถยืดออกมาได้เลยสำหรับการที่จะแบบอยากจะถ่ายแบบมุมกว้างๆ มุมไกลๆนะครับ แบบนี้ใช้งานง่ายสะดวกสบายครับ เวลาจะเก็บก็แค่กดลงมาปึ๊บแบบนี้ตัว tripod เราจะเก็บเราก็อ่ะถ้าเรากางขาอยู่หุบขาเข้าไป แล้วก็ดันกลับเข้าไปแค่นี้ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในตัวมันอย่างเดียวเลย เออ อันนี้ง่ายจริงๆครับ แล้วอุปกรณ์ที่มีมาให้ภายในกล่องนะครับ เขาจะมีตัวนี้ด้วยครับสำหรับซีรีส์ เจ็ด พี นะฮะ จะมีที่ยึดโทรศัพท์เป็นขายึดแบบนี้ เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ แล้วก็จะมีตัวโมดูลตัวนี้ครับ ตัวนี้คือแบบว้าวมาก ตัวนี้คือตัว Multi Function Tracking Module นะครับ จะมีเพิ่มมาจากตัว Osmo Model เจ็ด ธรรมดา ตัว Model เจ็ด ธรรมดาจะไม่มีนะครับ แต่จะมีตัว Model เจ็ด พี เท่านั้นนะครับ เป็นทั้งไฟได้ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับ กับตัว Mic Mini นะครับ ใครที่มี DJI Mic Mini อยู่นะครับ สามารถที่จะใช้เชื่อมต่อกับตัว Multi Function Tracking Module ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีตัวนี้เวลาเราถ่ายแบตเตอรี่โทรศัพท์หมดอะไรอย่างนี้ เราก็จะถ่ายต่อไม่ได้ แต่ตัวนี้เราสามารถที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์ไปพร้อมกับการถ่ายได้ด้วยครับ เราสามารถที่จะชาร์จกับตัว gimbal ของเราได้เลยนะฮะ แล้วเรื่องของการใช้งานนะครับที่ผมติดไว้ฝั่งนี้คือเป็นฝั่งกล้องหน้า เราสามารถที่จะเอาออกแล้วก็สลับไปติดเป็นด้านหลังได้ แบบนี้ง่ายๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นระบบล็อกแบบแม่เหล็กนะครับ แรงสูงนะครับ แบบนี้ไม่มีหลุดแน่นอน พอติดแม่เหล็กไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีตัวเขี้ยวล็อกอีกทีนึงนะครับ โอ้โห ไม่หลุดแน่ครับแบบนี้ ในรุ่นนี้มันมีความพิเศษอีกเยอะแยะมากมาย เราสามารถเชื่อมต่อกับ Apple Watch นะครับ เพื่อที่จะบันทึกภาพสั่งงานผ่าน Apple Watch ของเราได้ในระยะไกลๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อซีรีส์เจ็ดไปแล้วอยากจะเพิ่มตัวนี้มีขายแยกครับ เราสามารถซื้อแยกได้นะครับในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับผมที่จะมีก็คือตัว Multi Function Module จะมีขายึดกับโทรศัพท์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยขายึดตรงนี้เขาจะไม่มีที่ใส่ตัว Multi Function Module แบบนี้นะครับ ก็เราต้องซื้อตัวขาแยกแล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C to Type C นะครับ ด้วยราคาที่เปิดตัวมานะครับสำหรับ Osmo Mobile เจ็ด ก่อนเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ส่วนตัว Osmo Mobile เจ็ด พี นะครับผมจะราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ บาทครับ ตัว Osmo Mobile เจ็ด นะครับผมออกแบบมาให้มีตัวแกนกันสั่น Stabilizer สาม แกนนะครับ ที่ทรงพลังมากกว่าเดิมนะครับทำให้การถ่ายหรือว่าการกันสั่นเนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะครับ แล้วตัวหัวจับตรงนี้นะครับ ที่จะยึดกับตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นแบบแม่เหล็กครับ เพียงแค่เราประกบไปแบบนี้ปึ๊บโอ้โห หูแรงมากไม่ต้องตั้งอะไรเลย ไม่ได้ตั้งอะไรเลย อันนี้ปิดอยู่กดเปิด ปึ๊บ เรียบร้อย พร้อมใช้งาน แบบนี้เลย นี่ แกนกันสั่นนี่คือแบบช่วยได้เยอะเลยดู และในตัวนี้เราสามารถใช้งานได้แบบสองรูปแบบนะครับ ถ้าสำหรับใครที่จะเอาไปเชื่อมต่อกับบลูทูธโทรศัพท์ทั่วๆไปนะครับ แล้วเราก็กด record กดอะไรพวกนี้ผ่านตัว Gimbal ได้เลยนะครับผมเนี่ยกด record ถ่ายภาพหรือว่าการ tilt up tilt down อะไรแบบนี้ ถ้าเราจะใช้งานให้เต็มฟังก์ชันเต็มประสิทธิภาพนะครับ เราเชื่อมต่อผ่านแอป DJI Mimo มันจะทำให้ตัว Gimbal ของเรานะครับ ใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับผม ปุ่มจอยสติ๊กด้านข้างนี้นะครับ จะทำการควบคุมไฟกับตัวการซูมเข้าซูมออก หรือการที่เราจะเลือกโฟกัสเป็นแบบ manual นะครับ เราสามารถที่จะกดจากด้านข้างตรงนี้ได้เลย หรือว่าใครที่สำหรับจะเอาไปถ่ายแนวนอน กดปุ่มตัวนี้ครับ สองที มันจะทำการเปลี่ยนภาพเป็นแนวนอนให้แบบอัตโนมัติเลย หรือว่าเราจะสลับกล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ก็สามารถที่จะกดได้ที่ตัวนี้ตัวเดียว ง่ายมาก ซูมเข้าซูมออก โอ้ ง่าย ตัวปุ่มตรงนี้ปุ่ม Record นะครับ ว่าเราสามารถที่จะกดผ่านตรงนี้ได้นะครับผม ส่วนปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม M นะครับผม ถ้าเรากดค้างไว้มันจะทำการ ปิดเครื่อง อ่า หรือว่าถ้าเกิดว่าเรากด ทีหนึ่ง มันจะทำการเปิดเครื่อง มาให้เราแบบนี้ ถ้าเรากดหนึ่งทีนะครับ มันจะทำการเลือกโหมดต่างๆ ให้เราในการใช้งานนะครับผม ปุ่มจอยสติ๊กนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะสามารถควบคุมองศาการ tilt up tilt down การหันซ้ายหันขวาของตัว gimbal ของเราตัวกล้องของเราได้นะครับ ตัวนี้ คือใช้งานได้แบบ smooth มากครับสำหรับตัวปุ่มต่างๆนะครับที่กดหนึ่งทีสองทีสามทีอะไรอย่างนี้แล้วจำไม่ได้ไม่เข้าใจนะครับผมอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเขาจะมีตัวคู่มือการใช้งาน Gimbal มาให้นะครับผม Quick Shooting เนี่ยเราสามารถที่จะดูได้แบบละเอียดเลยว่าปุ่มนี้กดหนึ่งทีเป็นอะไรปุ่มนี้กดสองทีเป็นอะไรปุ่มนี้กดสามทีจะทำหน้าที่อะไรนะครับตัวนี้ไม่ต้องกังวล บางทีถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเราใช้ไปบ่อยๆมันจะชินแล้วมันจะรู้ด้วยตัวเองว่าโอเคมันจะต้องทำอะไรเอาจริงมันไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูการ tracking ของเขาดีกว่าครับว่าเทพขนาดไหนครับผมถ้าเราไม่ได้ซื้อตัว เจ็ด พี นะครับผมเราจะต้องใช้ผ่านแอป Mimo เท่านั้นนะครับมันถึงจะ track หน้าเราได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัว Multifunction Tracking Module ตัวนี้นะครับผมเราสามารถที่จะใช้กับตัวแอปพลิเคชันของกล้องได้เลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เข้าแอปเลยนะตัว tracking เขาจับหน้าเรามันก็หันตามแล้วครับ แบบนี้เลยเดี๋ยวผมบันทึกหน้าจอให้ดูโอเค อันนี้เราเข้ากล้องแล้ว ปึ๊บกดชูสองนิ้ว แบบนี้ เขาก็จะทำการถ่ายให้เลยทันทีหรือว่าเราจะเลือกเป็นวิดีโอชูสองนิ้ว ไปซ้ายไปขวาอ่ะเขาจะทำการบันทึกวิดีโอให้เลยแบบนี้เลยนะครับถ้าเราจะหยุดนะครับเราก็แค่ชูสองนิ้วเหมือนกันปึ๊บ หยุด record ให้ดู tracking ของเขานะครับ นี่นะครับออกมาไกลๆนะครับเดินผ่านไปผ่านมา แบบนี้ก็หันตาม หันตาม ลุกฟุบ หาไม่เจออุ้ยไม่เจอว่ะ <laughs> ไม่เจอว่ะเอาลองไปไกลๆดีกว่าไกลๆเลย ไกลๆ ไกลๆโอ้นี่ไกลมาก ไกลมากก็ยังเจออยู่ เนี่ย ก็ยังเจอเดินผ่านไปเร็วๆก็หันตามทันว้า tracking โคตรเทพเอาผมจะมุดหลบหายไปนะครับ หายไป อ่ะมัน <laughs> พอกลับเข้าเฟรมมันก็ยังเจอพี่แหม่มมานี่ก่อนแป๊บหนึ่งตัวนี้นะครับมันจะจับ tracking ของตัวเราโดยเฉพาะเลยครับเหมือนจดจำใบหน้าเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาคนอื่นมามายืนอ่ะพี่แหม่มมายืนบังเลยยืนบังไว้อย่างนี้เลยนะเนี่ยเดินอย่างนี้ สลับกัน กับคนอื่น มันก็ยังจะจำเราเอาคุณลองมายืนนิ่งๆก่อน ปึ๊บอย่างนี้ เออ มันจำผมคนเดียวนะครับไปไป แบบนี้ดีเลยนะครับเวลาเราจะไปอยู่แบบในที่ที่คนเยอะๆนะครับไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้จำแม่นจำดีกว่าเมียอีกจำแม่นจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเราจะหยุดให้เขาไม่ต้อง tracking นะครับเราก็สั่งงานผ่านท่าทางครับปิ๊บ อ่าคราวนี้เขาก็จะไม่ track ไม่ตามแล้ว เห็นไหมไม่ตามแล้วเราจะให้เขาตามปึ๊บ ตาม ตาม อ่ะ ตอนนี้เราไม่มีตัว tracking แล้วนะครับผม แต่ตัวนี้เรายังเชื่อมต่อกับตัวแอป Mimo อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเขายัง track เราได้อยู่ อ่ะ เห็นไหม พอมันเชื่อมต่อกับแอป Mimo แล้วพอเราเข้ามานะครับ มันก็จะทำการ tracking กับตัวแอปให้เลย สำหรับใครที่ใช้ตัว เจ็ด ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ เจ็ด พี นะครับ ก็สามารถ track ผ่านตัวแอป Mimo ได้ แบบนี้ ไกลๆก็ยังจับหน้าอยู่ แบบนี้ ถ้าเราหายไป ปุ๊บ กลับมา อ่ะ ก็ยังจับต่อ จับต่อเหมือนเดิมนะครับ เออ ผ่านตัวแอป Mimo ก็ได้นะครับผม ถ้าเราเข้ามาในแอปพลิเคชันของ Mimo นะครับ มันจะมีอะไรให้เราเล่นแบบเยอะแยะมากมายเลย มี Hyperlapse มี Timelapse มี Dyna Zoom คือมันจะเป็นแบบเรากล้องมันจะซูมเข้า ส่วนเราเดินถอยออก มันจะทำให้เหมือนเป็น dynamic อะ dynamic zoom นะครับ มันจะทำแบบเหมือนระเบิดพื้นหลังอะตัววิดีโอนะครับ เราสามารถถ่ายได้ถึง โฟร์ เค นะครับ หกสิบ เฟรมนะครับ เราสามารถที่จะปรับตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้บันที่ โฟร์ เค สามสิบ นะฮะ ถ่ายวิดีโอเราสามารถที่เข้าไปปรับได้อีกนะครับ ว่าตัวนี้เราอยากจะให้เป็น Manual Speed Shutter เท่าไหร่ หรือว่า ไอ เอส โอ Maximum เท่าไหร่ อะไรพวกนี้สามารถเข้าไปปรับตรงนี้ได้หมดเลย ชดเชยแสงบวกหนึ่ง stop บวกสอง stop อะไรพวกนี้สามารถเข้าไปปรับได้หมดเลยเป็นแบบโปรนะครับ หรือถ้าใครอยากจะถ่ายโหมด Beauty นะครับ อ่ะ Beauty เดี๋ยวผมจะลองดู Beauty มันจะต้องใช้อยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ ผมหันกล้องมาซิ Beauty สวยไหมจ๊ะ ปรับได้หน้าเชฟ หัวโต หน้าบาง หน้าเรียว ตา เดี๋ยวดูดิ ลองตา ตาโตดิ โอ้โห ตาโตจัด ตาหวานเลยอะ <laughs> เนี่ยครับ เราสามารถใช้โหมด Beauty ได้นะครับ สำหรับสาวๆที่ชอบการถ่าย Beauty นะครับ โอเค โหมดถ่ายภาพ โหมดถ่ายภาพสามารถตั้งเวลาได้ ใช้โหมด Beauty ได้ โหมดที่ผมชอบอีกอันนึงคืออันนี้ครับ Panorama ครับผม เราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเราอยากถ่ายแบบไหน Panorama สามคูณสาม หรือจะเป็น Panorama ตัวใหม่ของเขานะครับผมนี่ เดี๋ยวใช้ Panorama สามคูณสาม ให้ดู กดปุ๊บ เราตั้งกล้องเอาไว้นิ่งๆ แล้วเขาจะทำการถ่ายให้เองเลยครับ อันนี้ดีมากสำหรับใครที่เวลาไปเที่ยว หรือว่าอยากถ่ายภาพพาโนรามาแบบมุมกว้างๆรอบๆตัวนะครับ นี่ครับ ทำให้เองหมดเลย เสร็จประมวลผลประมวลภาพออกมา ปึ้ม หัวโตเชียวอ่ะประมาณนี้มันจะถ่ายภาพมุมกว้างมาให้นะครับตัวนี้คือสิ่งที่ผม love มากแล้วมันจะทำให้การถ่ายวิดีโอหรือการทำคอนเทนต์เนี่ยง่ายขึ้นสำหรับทุกคนเลยนะครับคืออันนี้ครับผมจะมี preset มาให้เยอะแยะมากมายเขามีวิธีการใช้งานสอนวิธีการใช้งานนะครับอยู่มุมบนด้วยนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าเวลาทำเสร็จแล้ว preset พวกนี้มันจะเป็นยังไงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับสำหรับตัว Osmo Mobile เจ็ด กับ เจ็ด พี ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าสาย Content Creator ที่ชอบถ่ายผ่านจากตัวโทรศัพท์มือถือตอนนี้ Creator แบบนี้เยอะมากนะครับเราสามารถที่จะคิดสร้างสรรค์ Creative ผลงานของเราผ่านมือถือของเราได้แบบง่ายๆเลยนะครับและยิ่งมีตัวนี้ช่วยด้วยนะสมมุติว่าใครไลฟ์สด เราสามารถที่จะไลฟ์ไปแล้วเราเดินไปหยิบของมาโชว์มาอะไรพวกนี้ถ้าเรามีตัว Osmo Mobile เจ็ด นะครับมันจะ tracking เราตลอดเวลามันจะทำให้การไลฟ์สดของเราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นนะครับผมอันนี้คือตอบโจทย์การใช้งานสำหรับผมมากๆเลยนะครับเรื่องแบตเตอรี่การใช้งานยาวนานมากๆสามารถใช้งานต่อเนื่องยาวนานได้สิบชั่วโมงครับใช้กันแบบโอ้โห เมมโทรศัพท์เต็มไม่รู้จะเต็มไงแบตโทรศัพท์หมดก่อนตัวนี้แบตยังไม่หมดเลยหรือว่าถ้าใครแบตโทรศัพท์จะหมดแล้วก็ถ้ามีตัว Multifunction Tracking Module ตัวนี้สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์กับตัวไม้เซลฟี่ของเราได้ด้วยนะครับในตัวนี้เหมาะมากสำหรับครีเอเตอร์ยุคใหม่นะครับครีเอเตอร์หน้าใหม่ที่ใช้มือถือในการทำคอนเทนต์เนี่ย มันต้องมีครับแบบนี้อันนี้เลยถ้าเกิดเป็นผมนะถ้าเกิดเอาไปใช้นะผมก็จะแค่ถอดอันนี้ออกมา ถอดมาแล้วก็ เก็บตรงนี้เข้าไป อืมแค่นี้มันก็จะปิดแล้วถ้าเกิดว่าจะต้องเก็บต้องอะไรผมอาจจะนี่แค่นี้เลย เอาตัวสายรัดตรงนี้เก็บไว้กับตัวเครื่องถ้าเราจะต้องรีบถ่ายทันทีเราก็เปิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ ประกบเข้าไป จบแบบนี้ พร้อมใช้งานได้เลยทันทีครับใครที่อยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมถือว่าเป็นไม้เซลฟี่กันสั่นที่ดีที่สุดณตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย